มาครับ วันนี้เรามากินเมี่ยงปลากันจ้า และเมี่ยงกุ้งนะครับ ยัดสมุนไพรเข้าไปนะครับ หมักเครื่องให้เรียบร้อย มาจัดเตรียมของลงซึ้งนึ่งกันเลย เอาผักที่ชอบนะครับ มาลองๆ นะครับ ใครชอบกินผักเยอะกินผักแบบไหนก็เอามาใส่นึ่งนะครับ วันนี้เรากินเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็เอาปลาที่เราหมักเรียบร้อยมา พร้อมนึ่งทันที นี่ครับ อันนี้ปรุงเรียบร้อยนะครับ ยัดพวกตะไคร้พวกใบมะกรูดนะครับ นี่ครับ กินกับพวกผักกรอบของเรานะครับ พวกต้นผักชีต้นหอมนะครับ นี่ แล้วเพิ่มความหอมด้วยผักชีนะครับ เวลานึ่งนะครับ เวลาสุกมาปลาก็จะหอมนะครับ แบบสมุนไพรเลย มา น้ำจิ้มเราก็เสร็จพร้อมกันพอดีเลย นี่น้ำจิ้มรสเด็ดของแม่บ้านเราเลยนะครับ เป็นสูตรเด็ดของเขานะครับ กลมกล่อมสามรสนะครับ ชอบเผ็ดแบบไหนก็ใส่ลงไป บีบมะนาวเยอะๆ นี่ปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว โห หอมมากเลยนะครับทุกคน นี่เนื้อปลาเด้งๆ เลยนะ เอา พร้อมตักลงจานกันดีกว่า โห ผักก็เปื่อยมาก บอกเลยว่าหอมมากเลยนะครับ หอมสมุนไพรนะครับ ไม่มีกลิ่นคาวของปลาเลยนะครับ นี่ผักก็เปื่อย นี่พ่อตาชอบ เรานึ่งให้โดยเฉพาะเลยนะครับ ปะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ไปเสิร์ฟกินกันดีกว่า นี่มีทั้งปลา มีทั้งกุ้งนะครับ ผักพร้อม น้ำจิ้มพร้อม อ้าว ขนมจีนก็มาด้วย นี่งานนี้ขาดไม่ได้นะครับ มา เตรียมลงมือกินกันเลยดีกว่า มา จัดด้วยเมี่ยงกุ้งก่อนเลย ประเดิมแกะ แกะ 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 มากินกันนะครับพี่น้องทุกคน นี่เป็นสูตรลับของนางนะครับ ผักกรอบๆ ตามด้วยเส้นขนมจีน เหนียวนุ่มนะครับ นี่ใส่ลงไปในผักให้พอดีคำนะครับ ตามด้วยกุ้ง โรยด้วยผักหอมๆ นี่นั่นก็คือผักชี ขาดไม่ได้กันเลยก็คือสิ่งนี้ ไป น้ำจิ้มต้องมาแล้ว อ้าว พอดีคำเป๊ะ จัดม้วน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  ยัดเข้าไป โอ้โห เต็มปากเลยทีเดียวเลยครับ มาครับพี่น้อง มากินเมี่ยงกุ้งกับเมี่ยงปลากันนะครับ เรียนเชิญทุกคนเลยนะครับ ว้าว ขอลงมือกินกันก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า